สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบอีกตอนหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไป นานเลยทีเดียว หลายๆท่านก็ทักมาบอกว่า เอ๊ะ เลิก เลิกแล้ว เลิกทำแล้วหรือเปล่า หรือว่า บาดเจ็บจาก Zipmex หรือว่าอะไรกันไป แต่ว่าก็ ก็ ก็ต้องแจ้งว่ายัง ยังติดตามยังทำอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็ไม่ได้บาดเจ็บจาก Zipmex เลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่ว่าเขาจะเอาสินทรัพย์ของเราคืนมานะครับ ในอนาคต ตลาด เอ็น เอฟ ที ตอนนี้ก็อย่างที่ อย่างที่ปกคลิปก็เขียนไว้เลยว่าซบเซาหรือว่ามันจบแล้ว ก็ ก็ ตรงนี้เนี่ย ก่อนอื่นบอกเลยว่าผมก็ยังมองว่ามันไม่จบในระยะยาวนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันซึม มันซบเซามาเป็นเวลา ถ้าเทียบ ถ้าดูจากกราฟใน Dune Analytics เนี่ย volume ของ OpenSea เนี่ย ก็ตั้งแต่เดือนห้านะครับ ปัจจุบันเดือนต้นเดือนแปดก็ผ่านมาแล้ว สอง เดือนกว่านะครับ ก็ที่ volume อยู่ประมาณ ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบถึงห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ก็ถือว่า เงียบเหงานะครับ อ่า volume ณ ปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยซ้ำนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนเป็นการ reset กันเลยทีเดียว ถ้าเราดูภาพ ภาพแท่งที่เป็นของ ของเดือนเนี่ย ถ้าดูกันเร็วๆก็นี่นี่อาจจะเป็น wave สาม wave สี่ wave ห้า แล้วก็จบกลับมา reset ที่ wave หนึ่งใหม่ นะครับ ถ้าใคร ถ้าใครศึกษา technical analysis ก็ ก็จะรู้ว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะที่ เขาเรียกว่า consolidate นะครับ ก็คือ ใครมีกำลังเนี่ยก็คือให้เข้าไปสะสม consolidate ก็คือค่อยๆ ค่อยๆควบรวมกัน แล้วก็จะเด้งขึ้นมาใน wave สามในอนาคตนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าซบเซานะครับ มันก็ สอดคล้องกับราคาของ Ethereum แล้วก็ Bitcoin เหมือนกัน อันนี้เราผมเปิดมาดู Ethereum ที่ Coin Market Cap นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ประมาณพัน พัน พันหกร้อย ดอลนะครับ ก็ ก็จะแกว่งอยู่ในอันนี้หนึ่งเดือน ถ้าเจ็ดวันที่ผ่านมาก็เนี่ยจะหยุดจะแกว่งอยู่ในกรอบนะครับ พันเจ็ดร้อย ถึงประมาณ เอ่อ พัน พันเจ็ดร้อย ถึง พันหกร้อย พันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ แกว่งมาใน ใน range นี้มา มานานแล้วนะครับ ก็ ทาง Ethereum เนี่ยก็ดู ดู ดูแล้วจะ แข็งแกร่งกว่าราคานะครับ ดูราคาแล้วแข็งแกร่งกว่า Bitcoin ในระดับหนึ่ง เพราะว่า จะมี อ่า The Merge เกิดขึ้นในเดือนกันยาที่จะถึงนี้ แล้วก็ดูแล้วก็ น่าจะไม่คลาดเคลื่อนด้วยนะครับ Ethereum ก็จะเข้ามาสู่ในยุคของ Proof of Stake กัน นะครับ ซึ่ง ในยุคของ Proof of Stake เนี่ย ถ้าใครมี Ethereum ครบ สามสิบสอง Ethereum เนี่ย มูลค่าประมาณเท่าไหร่เนี่ย มาลองดู สองคูณหนึ่งหกห้าหก วันนี้ดอลลาร์ สามสิบหก บาท ใครมี Ethereum มูลค่าหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทเนี่ย ก็สามารถไป stake ใน ในโปรโตคอลของ Ethereum ที่เป็น Official ได้ แล้วก็จะได้ จะได้ yield นะครับ ก็คือเหมือน เหมือนเดิมทีแต่ก่อน ณ ปัจจุบันที่เราอัดเนี่ย คนที่ได้ yield จาก Ethereum ก็คือต้อง ต้องใช้เครื่องขุดถูกไหมครับ ในอนาคตก็คือแค่ stake เหรียญ Ethereum ไว้เนี่ยก็ได้ yield แล้ว แต่ว่าต้องสะสมค่อนข้างเยอะทีเดียว สามสิบสอง Ethereum ก็ไม่ใช่เรื่องน้อยนะครับ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจก็คือคนก็เริ่มมาเก็บ Ethereum กันแล้ว เพราะว่า ถ้ามันสลับเป็น proof of stake มันก็จะมีเหรียญ Ethereum Ethereum จำนวนมากที่เข้าไป stake แล้วก็เหรียญ Ethereum ก็จะมีจำนวนน้อยน้อยลงในตลาดนะครับ ก็ ก็มีคนเก็งกันไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็น movement ของ Ethereum นะครับ ดูลองดู สาม เดือนกันหน่อย ก็โหลงมาจาก สามพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ล่าสุด movement ในตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือ Tiffany and Co อ่าถ้าใครถ้าใครอยู่ในวงการ Jewelry หรือว่าของเครื่องประดับไฮโซก็จะทราบดีว่า Jewelry อ่า Tiffany and Co เนี่ย อ่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจริงๆนะครับในในในแง่เรื่องทำแหวนทำกำไลทำเพชรทำอ่าแหวนเพชรนี่ก็ดังมาก แล้วก็นาฬิกาก็ตามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยก็ออก launch เอ็น เอฟ ที แล้วนะครับ ซึ่งกิมมิคของ Tiffany and Co เนี่ย คืออะไรก็คือ เอ็น เอฟ ที อันนี้เนี่ยขายให้เฉพาะคนที่มี CryptoPunk เท่านั้นนะอ่า Tiffany and Co ที่เขาเป็นแบรนด์ไฮโซอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เขาก็ทำอยู่ในเขาก็ทำไฮโซในโลกเว็บเว็บสองหรือโลกธรรมดาแต่ว่าในโลกเว็บสามเนี่ยเขาก็ไฮโซเหมือนกัน ก็คือเขาเลือกที่จะขายให้กับคนที่ถือ CryptoPunk เท่านั้น คนที่ถือ CryptoPunk เนี่ย CryptoPunk ตัวหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบ Ethereum ก็ประมาณ สี่ห้า ล้านบาทนะครับณปัจจุบันนะ แต่ก่อนมันเคยแพงกว่านี้ ก็เป็นการการันตีว่าเขาขายของให้คนไฮโซเท่านั้นนะครับ เอ็น เอฟ ที ที่จะขายเนี่ยอ่าเนี่ยขาย สองร้อยห้าสิบ ชิ้น นะครับ แล้วก็มูลค่าชิ้นหนึ่งเนี่ย สามสิบ Ethereum เป็น เอ็น เอฟ ที ที่เป็นรูป CryptoPunk ของคนคนนั้นนะ ของ CryptoPunk มันมีหมื่นตัวใช่ไหมเดี๋ยวลองดู CryptoPunk กัน CryptoPunk เนี่ยมันมีหมื่นตัว แต่ว่า ก็จะให้แค่เฉพาะ สองร้อยห้าสิบ คนที่กดทันนะนี่นี่คือหน้าตาของ CryptoPunk แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งถ้าผมเป็นเจ้าของตัวเนี้ยตัวใส่หมวกแล้วก็แว่นเนี่ย ผมก็สามารถไปไปซื้อไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ของ Tiffany and Co แล้วสิ่งที่ผมจะได้มาเนี่ยก็เป็น เอ็น เอฟ ที รูปรูปรูปนี้แหละ แต่ว่าเป็นรูปที่แบบฝังเพชรอ่า อาจจะเป็นหน้าอย่างนี้แล้วก็เป็นเป็นฝังเพชรแทน แต่ว่าสิ่งที่จะได้แถมอีกก็คือตัวจี้ตัวนี้ทำจากทองแล้วก็เป็นเพชรทั้งหมดเลยนะครับ ประกอบไปด้วย เพราะฉะนั้นมูลค่าเนี่ยสามสิบ Ethereum เนี่ยประมาณล้านกว่าบาทเนี่ย คุณคุณก็ได้คุณได้สองอย่างก็คือได้ เอ็น เอฟ ที ด้วย แล้วก็ได้ ได้ได้ตัวจี้ที่เป็นทำจากทองแล้วก็ประกอบกับเพชรด้วยนะครับ แล้วก็เป็น อ่าเป็น เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที Collection แรกของ Tiffany and Co นะครับเราก็เห็นแล้วว่า movement ของ Luxury Brand อีกเจ้าหนึ่งที่เป็นเจ้าเจ้าใหญ่ในโลกนะเริ่มขยับมาแล้วนะครับซึ่ง ก็คือตอนก็เพราะว่า เจ้าของของ บริษัทเนี่ยเจ้าของ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยเขาชอบ เอ็น เอฟ ที นะครับอ่า ก็เลยเขาเลยผลักดันบริษัทเขาให้มามามาตรงนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นเว็บไซต์ของเขานับถอยหลังอยู่ยังไม่ออกขายก็คิดว่าเปิดขายมาไม่กี่วินาทีก็น่าจะหมดภายในทันทีเนี่ยสองร้อยห้าสิบชิ้นสามร้อย Ethereum นะครับนี่ก็เป็น movement ของ Tiffany อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง Gucci เพิ่งเพิ่งประกาศหมาดๆเลย Gucci ประกาศว่า ในร้าน Gucci เนี่ย Gucci Store เนี่ยจะรับ Ape Coin Ape Coin ก็ถ้าจำกันได้ก็คือเหรียญของ Bored Ape Yacht Club นะครับที่ที่ออกมาเป็นเป็นเป็น native coin สำหรับสำหรับทั้ง chain ที่เขา บิตบล็อกเชนที่เขาเขากำลังจะสร้างแล้วเขาก็สร้าง use case เพิ่มก็คือ Gucci เนี่ยสามารถใครมีเนี่ยสามารถเอาไปซื้อ Gucci ได้ราคาก็เลยราคาก็เลยพุ่งเลยทีเดียวสำหรับสำหรับ Ape Coin แล้วก็ Gucci ด้วย อ่า Gucci นี่ก็รู้สึกจะจะอินกับ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เว็บสามมากเลยทีเดียวนะครับมีมีไปไป co กับอ่า Gucci แล้วก็ เท็น เค ที เอฟ ด้วยที่เป็นที่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งชื่อดังของของโลกเว็บสามที่เป็น ที่เป็นผู้ผลิตอ่าเสื้อผ้า จะเรียกว่าไงดีเป็นเสื้อผ้าของอวตารไม่ใช่เสื้อผ้าคนนะในอนาคตเขาก็เก็งกันว่าคุณก็จะมีอวตารในโลกเว็บสามในโลก Metaverse อ่าแล้วแบรนด์เนี่ย สิบ เค ที เอฟ เนี่ยเป็นคนสร้างทำเสื้อผ้านะครับแล้วก็ Gucci เนี่ยเริ่ม Gucci ก็เริ่มมามา co กันแล้ว ล่าสุดผมไปไป ไปเจอเว็บนี้ขึ้นมาครับชื่อ flips dot finance ไม่แน่ใจว่าเคยแนะนำไปหรือยังแต่ครับพูดอีกรอบหนึ่งก็ได้ก็เป็นเว็บที่ที่ผมใช้มอนิเตอร์ ราคาของ เอ็น เอฟ ที ในในภาพใหญ่นะครับอย่างอย่างเรากดเราเข้ามาเนี่ยเราเราเห็นเลยว่าอ่าตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีมีคนไหนเนี่ย มีคอลเลกชันไหนเนี่ยที่ที่มี movement อ่าราคาเพิ่มเพิ่มขึ้นลงมากสุดอันนี้ก็ก็จะได้เห็นได้ง่ายนะครับก็ก็อยากจะแนะนำให้ให้ไปลองใช้กันนะครับในในช่วงตลาดซบเซาเนี่ยก็ยังเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นจุดที่เราควรจะต้องศึกษาแล้วก็ ทำการบ้านว่าใน ใน เวฟขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยโปรเจกต์ไหนมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ขึ้นนะครับก็ เรื่อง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 ราคามันก็เป็น factor หนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเข้าไปดู Twitter ต้องเข้าไปดู Community ด้วยนะครับก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่งานที่ง่ายแต่ว่าก็ ก็แน่นอนว่าผลผลตอบแทนมันก็ค่อนข้างดี นะครับอ่ะ flips dot finance ก็แนะนำให้ไปใช้กันครับ อันนี้ดู ranking อ่ะดูราคาราคาที่เปลี่ยนแปลงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ใน เจ็ด วันอ่ะอย่าง Bored Ape Yacht Club เนี่ยณเวลาเนี้ยก็ใน เจ็ด วันที่ผ่านมาราคาลงไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาก็ Bored Ape ก็ค่อยๆค่อยๆเงียบลงนะครับ Otherdeeds ก็ลงมาเหลือ สอง สองต้นๆนะครับ ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากมี land ใน Metaverse ที่แบบเป็น High Quality จริงๆนะครับ ซีซั่นที่แล้วเราเห็น Sandbox เราเห็น Decentraland นะครับ ซีซั่นหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นความยิ่งใหญ่ของ Otherdeeds ก็ได้ เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเขามีให้ลองเข้าไปเล่นก็ทุกคนก็ว้าวกันหมดเรียกว่า กราฟิกส์แล้วว่าเรียกว่าทุกอย่างดีหมดนะครับ Mutant ก็ลงมาต่ำ สิบเจ็ด Ether แล้วนะครับ Moonbirds ก็ไล่ๆกันลงมา ก็โดยรวมโดยโดยรวมแล้วตลาด NFT ที่เป็น พี เอฟ พี เนี่ยลงกันหมดนะครับ ก็สาเหตุก็เพราะว่าเนี่ยแหละมันมันซบเซาแล้วก็คนที่เขามีความจำเป็นต้องใช้เงิน หรือว่าคนที่เขาไม่ไหวแล้วเขาก็ออกกันนะครับ ก็มันเป็นช่วงเวลาของผู้กล้านะครับอาซุกิก็เหมือนกันที่เคยขึ้นไปแตะเท่าไหร่ สิบห้า ตอนนี้ลงมาเหลือ แปดจุดเก้า นะครับ Goblin Town เหลือ สอง Clone X นี่ผมก็เล็งอยู่นะ ตอนนี้เหลือแค่ แปดนี่ก็ถ้าลงมา เจ็ด ก็น่าสนใจ แต่ก็เล็งไป แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าณ ณ ณ เวลาเนี้ยผมเองก็จะยังไม่เข้าไปซื้อนะครับ ก็ทำการบ้านอย่างเดียว ยกเว้น ยกเว้นมันมีคนตั้งราคาผิดอ่ะก็เข้าไปซื้อแน่นอน แต่ว่าผมจะเข้าไปซื้อก็ต่อเมื่อเราเริ่มเห็น sign แล้วว่ามันเป็นการกลับตัวจริงๆของของของ volume นะครับ ตรงนั้นก็ค่อยไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ Bored Ape Kennel Club นะครับ ตัวเจ้าเจ้าหมาของ Mutant เจ้าหมาของ Bored Ape ก็ราคาแข็งราคาขึ้นมาด้วย เพราะว่าเดือนเดือนนี้เดือนเดือนตุลาเดือนจริงสิงหาเนี่ยตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมันจะมีอีเวนท์ที่เกี่ยวกับหมาของ Bored Ape นะคนก็มาเก็งกำไรกันแหละ เดิมทีเคยอยู่แค่หก Ether ตอนนี้ขึ้นมา แปด แล้วก็ไม่ยอมลงเลยนะครับ ก็ก็เป็น exception หนึ่งที่ยังขึ้นอยู่ในตลาดแบบนี้นะครับอ่าอีกเว็บหนึ่งที่ที่อยากแนะนำก็ชื่อว่า unique dot cx นะครับ เป็นเว็บที่สำหรับคนที่ชอบดูกราฟเนี่ยอาจจะอาจจะชอบแบบนี้ก็คือเราสามารถดูกราฟราคาของ NFT ได้เลย อย่าง Bored Ape Yacht Club เนี่ยเรากดเลื่อนเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเห็น candlestick กดไปเลือกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เราก็เห็นราคา movement ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะครับนะก็เหมือนกันเลยเนี่ยซึมกันมา สองสาม เดือนแล้วนะครับอ่ะกลับมาที่ Twitter แป๊บหนึ่งก็ ยัง ยังเชื่อว่าตลาด NFT แน่นอน in the long run มันยังไปได้ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นบททดสอบสำหรับหลายๆคนว่า เชื่อหรือเปล่า แล้วก็เงินเย็นหรือเปล่านะครับ ถ้า ถ้าคุณเชื่อแล้วก็คุณมีเงินเย็นก็ ก็ต้องยอมปิดตาข้างหนึ่ง แล้วก็ศึกษา ศึกษา community ศึกษาเทรนด์ต่อไปว่าใน up trend รอบหน้าเนี่ย ที่มันจะเป็นรอบใหญ่ ครั้งต่อไปเนี่ย ตัวไหนมันจะมา อืม อ่า อีกนิดนึง รอบที่แล้วเนี่ย เอ็ม เอฟ เนี่ย เอ็ม เอฟ เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง Ether มา ตัว เอ็ม เอฟ นี่ก็เป็นตัว ตัวดังอีกตัวนึง อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง มานาน แล้วก็ มาบูมอีกทีหนึ่งขึ้นไปถึง สาม สี่ ห้า Ether เลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้า ถ้าเราศึกษาตอนที่มันเงียบๆ แล้วเราเข้าไปในตอนที่มันเงียบๆเนี่ย ก็ ก็แน่นอนก็ผลตอบแทนก็ จะดี อ่ะ ลองดู เอ็ม เอฟ กัน ผมก็ต้องหาอยู่ว่าโปรเจกต์ไหนมันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ อ่ะ ลองดู หก เดือนที่ผ่านมา อ่า เนี่ย ขึ้นมา อ๋อ มันดูไม่ มัน มันได้แค่ หก เดือน มันต้องดูก่อนหน้านั้น อ่า ไม่เป็นไร นะครับ ก็ฝากกันไว้อีกทีนึง ตลาด ถ้าถามผมยังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า เหมือนต้องตั้งไข่กันใหม่ นะครับ ก็ ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุน เพียงแค่เป็น เป็น observation ของผมของตลาด NFT นะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ